สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสี่ตัวร้อยนะฮะ วันนี้เราจะมาไถนาที่ นานะฮะ นามีสองคันนะครับอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้น มีสองคันเลย เออ รถไถรถไถเก่านะครับ ไม่ใช่รถไถคันใหม่
ไม่โทษค่าลุงเหรอ เอาทำไมต้องถ่ายของพี่ก๊อฟ
ทำคลิปมา
โอ้วันนี้สี่ตัวร้อย
ใช่
ต่อไปรถสองคันคันตัวนี้ให้สี่ตัวร้อยแหละใช้
<laughs>
ให้สี่ตัวร้อยครับ อันนี้เป็นตัวไปนะ
เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกันครับ
ฝนตกแล้วแน่เลยงานนี้ ลาบอนกว่า
ไปดูอีกมุมหนึ่งฮะ อืม รถไถอยู่ตรงนู้น สองคันนะครับ เอ้าคันใหม่ลงทำอะไรนะครับนู่น จะต้องไปดูก่อน นะรถไถ นี่คือตากล้องของทุกคลิปนะ เป็นตากล้อง นี่นะวันว่างๆก็จะมาไถนานะครับ มีสองคัน วันนี้ไถนาครับ ไม่ได้มาดันดินเหมือนคลิปก่อน อ่ะ อันนี้ตอนไถคือนาเดียวกันนะครับ ส่วนคันใหม่ก็ไปติดไฟเพิ่ม นะครับไปติดไฟเพิ่มนะครับคันใหม่ ไหนครับเห็นไฟไหม มีนกมหาไส้เดือนด้วยนะครับชม อ๋อคันที่สองอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไป ครับถอยมาแล้วนะครับ นะตากล้อง ถ่ายให้ทุกคลิปเลยนะคนนี้ อืม นะครับ นี่นะช่วยเหนื่อยด้วยนะ นะฮะคันที่สองอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวแดดมันร้อน โอ้ นะ ไปนู่นแล้วนะ คันนี้ก็ยังอยู่ประมาณตรงนี้อยู่นะ นะนกเต็มเลยหมาไส้เดือน นะนกหมาไส้เดือน มาแล้วนะครับ นะ คันนู้นก็ไปทางนู้นอยู่แล้ว เออคันใหม่ก็จะเลี้ยวมาทางนี้ แดดข้างๆร้อนครับ นั่นนะแสงแดด นั่นนะฮะรถคันเก่าไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาทางนี้อีก โอ้ แดดค่อนข้างร้อนครับ อืมไปแล้วนะ อันนี้คันเก่านะ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ถอยมาอีกแล้วคันใหม่ ไปเดี๋ยวไปดูตรงเสานู้นดีกว่าครับ ไป รถไถ คัน ใหม่นะฮะ นะจุดที่เพิ่งถ่ายไปนะ วันนี้มาไถนาสองคันนะครับท่านผู้ชม ก็มาเรื่อยๆนะ นะคันเก่าก็อยู่ประมาณตรงนู้นนะฮะไม่ ข้างๆไกลเลยนะ ผมมีคำถามให้ท่านผู้ชมทายนะว่ารถไถคันใหม่คันนู้นนะครับ อยู่ได้ประมาณกี่ปีนะครับ ถ้ารู้แล้วก็คอมเมนต์มาตอบได้เลยนะครับ ว่ารถไถคันนี้อยู่ได้กี่ปีแล้ว อืมมาอีกแล้ว โอ้ดัน รถไถคูโบต้านะครับ ไปแล้วนะครับ ก็จะไถอีก ไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยว คันนู้นก็ไม่น่าจะมาแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูคันเก่าบ้างครับ ท่านผู้ชม เดินวนมากี่รอบแล้วเนี่ย ตอนนี้คือแดดเริ่มหายแล้วนะ โอ้ แดดเริ่มไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นช่วงเย็นด้วยนะครับ โอ้ อืม เฮ้ย มาถึงเรื่องดี อ้าว อ้าวคันนู้นไปนาใหม่แล้วนะครับ ไปนาใหม่แล้วคันนู้น เฮ้ย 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 นี่คือลุงของตากล้องนะครับ ต่อไปจะเป็นลุงขับบ้างครับ อ้าวต่อไปจะเป็นลุงขับบ้างครับ จะเป็นยังไง นะคนขับเมื่อสักพักนะก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยครับ ขอพักก่อน
เฮ้อต้องพักก่อน
พักกินน้ำก่อน
น้ำไม่มีแก้วเลยในกระติก
นี่เหรอ ลุยครับสายลุย เพิ่งได้เปลี่ยนครับตั้งแต่เช้า ไถตั้งแต่เช้าเพิ่งมีคนเปลี่ยน อ่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ